สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งนะครับกับการพูดถึงสกิลในเกมนะ และวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าผมจะมาพูดถึงสกิลสาย Mechanic ใช่ไหมครับ ไปไปดูกันว่าจะมีดีอะไรบ้างนะครับสำหรับสกิล Mechanic ขั้นที่ หนึ่ง เราจะได้รับความสามารถในการ craft ของพื้นฐานนะครับ อย่างเช่น Toolkit ระเบิด Box Mine หรือไม่ก็หน้าไม้แบบ homemade นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ สุดท้ายและจะเป็นการเปิดโอกาสให้เพื่อนๆนะครับ สามารถสร้างเวิร์กช็อปขั้นที่ สาม ได้ เป็นการปลดล็อกนั่นเองนะครับนี่แหละคือทั้งหมดของ Mechanic ขั้นที่ หนึ่ง นะครับ ในตอนนี้คือเขายังไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากนะ กับเรื่องของเอฟเฟกต์การ buff นะครับ เพราะงั้นเราไปต่อกันที่สกิลขั้นที่ สอง ดีกว่าครับสำหรับ Mechanic นะ เขาจะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆ ได้เลือกระหว่าง Engineer และ Auto Mechanic นะครับ โอเค ไปเริ่มกันที่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมครับ Engineer สำหรับสกิลสายนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนไม่ได้มีของแต่งปืนระดับ Professional ก็สามารถใช้สกิลนี้ในการ craft ได้เหมือนกันนะครับ รวมถึงอยากจะสร้างหน้าไม้แบบ homemade ติด scope ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ หน้าไม้ homemade นี่คือแทบไม่ได้แตะเลยครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ไปจัดการได้เลย สุดท้ายและเอฟเฟกของสกิลสาย Engineer เนี่ย เราจะเสียน็อตในการซ่อมเนี่ยน้อยลง รวมทั้งหมดแล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน โอเคนะ นี่คือเอฟเฟกของ Engineer นะครับ เอาละมาต่อกันที่สกิลสาย Auto Mechanic กัน ในด้านของ Auto Mechanic เขาจะเด่นมากในเรื่องของการทำให้รถนะครับ ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการประหยัดน้ำมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง เวลาตัวละครทุกตัวในบ้านนะครับขับรถนะ รถของเราจะมีเสียงเครื่องยนต์ที่เบาลงมากๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ในส่วนต่อมาสามารถสร้าง Advanced Toolkit ได้ ซ่อมรถได้ไวขึ้น และเปอร์เซ็นต์การซ่อมจะเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายหากเพื่อนๆคนไหนไม่ได้ทำการอัปเกรดรถเลย รถเป็นแบบเดิมๆ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับ สกิลสาย Auto Mechanic จะสามารถปลดล็อกการสร้าง Auto Shop ได้ และใน Auto Shop เนี่ย เพื่อนๆสามารถ craft ไอเทมที่ช่วยในการอัปเกรดรถได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะ นี่คือเอฟเฟกของสาย Auto Mechanic แบบเบื้องต้นนะครับ เอาแหละทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายครับกับการตอบคำถาม และก็การแชร์เทคนิคนะครับ เหมือนเช่นเคยคำถามที่ว่าเลือกอันไหนมาเล่น เป็นผมนะครับผมเลือก Auto Mechanic นะ สกิลของเขานะครับมี passive ที่ดีมากกว่า Engineer พอสมควรเลย ใช้น้ำมันได้ดียิ่งขึ้น เสียงเครื่องยนต์เบาลง ส่วนในเรื่องของเทคนิคนะครับ บอกก่อนว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไปมากกว่าคำแนะนำนะ เป็นคำแนะนำเล็กน้อยแล้วกัน อืม อย่างเช่น เวลาเพื่อนๆกดสร้าง Toolkit นะครับ แนะนำนะว่าให้กดสร้างกับ Auto Shop นะครับ Auto Shop ของเราจะมีความสามารถในการ craft แบบ Bulk Pack ได้ Bulk Pack คือได้ สาม ชิ้น แต่จ่ายด้วยราคาที่ถูกกว่า อีกเรื่องคือตัวละคร Auto Mechanic นะครับ มันสามารถทดแทนได้ด้วยตัวละครเวทารอน สกิลสาย Mobile Operation นะครับ เขาจะมีความสามารถของ Auto Mechanic แบบเบื้องต้น ครบถ้วนเลย ต่างกันแค่เรื่องที่ว่าเวลาขับรถและเสียงเครื่องยนต์เบาลงนะครับ Red Talon ไม่มีให้ อืม แต่แทนด้วยการได้น้ำมันเพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วยต่อวัน อันนี้ผมมองว่ามันคุ้มกว่ามั้ง เพราะว่าเรื่องเสียงรถยนต์เนี่ยคือมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นปะ ก็เลยคิดว่าเอาน้ำมันมาแทนดีกว่า และก็ได้เอฟเฟกต์ของ Auto Mechanics ด้วย เอาละนี่คือทั้งหมดของสาย Mechanics นะ ในคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงสกิลสาย Gardening กันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคย เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ